สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูที่ดินในอำเภอเมืองจังหวัด Chiang Mai กันนะคะ ที่ดินแปลงนี้สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีๆ หรือที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งจะลงทุนจัดสรรที่ดินขายเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยต่อไปในอนาคตก็ได้ เพราะเจ้าของตั้งใจที่จะขายยกแปลง จึงขายในราคาถูกเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวา ถ้าเช็คราคาที่ดินบริเวณนี้ ส่วนใหญ่จะขายกันที่ตารางวาละ สองหมื่น บาทขึ้นไป และขอย้ำว่าราคานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ให้ดูราคาปัจจุบันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เพราะตอนนี้ที่ประกาศขายคือราคาที่ขายถูกมากๆ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้วงแหวนรอบที่สอง และอยู่ไม่ไกลจากวงแหวนรอบที่สาม ทำให้เดินทางสะดวก ไม่ว่าจะเข้าตัวเมือง Chiang Mai เพื่อไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม แหล่งช้อปปิ้ง และร้านอาหารอร่อยบรรยากาศดีๆมากมาย หรือจะออกจากตัวเมือง Chiang Mai เพื่อไปเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่รู้จักกันดีในอำเภออื่นๆ เช่น ไปทางเส้นสันกำแพง ก็จะมีน้ำพุร้อนสันกำแพง แม่ออนใต้ แม่คำปอง หรือจะไปทางแม่ริม แม่แตง ดอยสะเก็ด หรืออำเภออื่นๆ ก็เดินทางสะดวกเช่นกัน ด้วยขนาดที่ดิน สถานที่ตั้ง ทำเล สาธารณูปโภคต่างๆ และโดยเฉพาะบรรยากาศที่สงบเป็นธรรมชาติ ท่ามกลางอำเภอเมือง นั่นคือข้อดีของที่ดินผืนนี้ ที่ดินผืนนี้ยังคงเป็นที่นาเก่าแก่ที่อยู่ในอำเภอเมือง Chiang Mai ข้อเสียคือต้องเตรียมงบสำหรับการถมที่ดิน แต่ถ้าเปรียบเทียบงบในการถมที่ดินและราคาที่ตั้งไว้ ก็ยังถือว่าที่ผืนนี้ขายในราคาที่ไม่แพง ที่ดินผืนนี้ขนาด ห้า ไร่ หนึ่งร้อยสาม ตารางวา หันหน้าไปทางทิศเหนือ ขนาดที่ดินโดยประมาณ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ด้านข้างยาว เจ็ดสิบ เมตร และ สี่สิบห้า เมตร ด้านหลังยาวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร ด้านหน้าที่ดินเป็นถนนสาธารณประโยชน์ขนาด สี่ เมตร ฝั่งตรงข้ามที่ดินเป็นบ้านอยู่อาศัย และที่ดินเปล่าที่ประกาศขาย ส่วนด้านขวาของที่ดินติดทางสาธารณประโยชน์และลำน้ำแม่คาว ด้านซ้ายของที่ดินติดลำเหมือง และที่ดินของเจ้าของเดียวกันที่ต้องการขายเช่นกัน ด้านหลังของที่ดินติดนาข้าวและบ้านอยู่อาศัย ถ้าดูจากภาพมุมสูงรอบๆที่ดินจะเป็นบ้านอยู่อาศัย และเราจะมองเห็นตัวเมือง Chiang Mai รอบๆ และถ้าไกลออกไปจะเริ่มมองเห็นตึกสูง ทำให้เห็นความเจริญรอบๆที่ดินที่สงบบรรยากาศดีแปลงนี้ สำหรับการเดินทาง ถ้าต้องการเข้าไปในตัวเมือง Chiangmai เพื่อไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ระยะทางประมาณ แปดจุดสี่ กิโลเมตร ก็จะถึงถนนคนเดินประตูท่าแพ ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร จะถึงตลาดวโรรส หรือกาดหลวง แหล่งซื้อของฝากของ Chiangmai ระยะทาง สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร หรือประมาณ สิบห้า นาที ก็จะถึงถนนนิมมานเหมิน แหล่งรวมที่เที่ยว แหล่งช้อปปิ้ง และร้านอาหารขึ้นชื่ออีกมากมายของ Chiangmai การเดินทางสะดวก ทั้งเครื่องบิน รถไฟ หรือสถานีขนส่ง และถ้าต้องการไปท่องเที่ยวยังแหล่งท่องเที่ยวอำเภอต่างๆของ Chiangmai จากวงแหวนรอบที่สองและรอบที่สาม สามารถที่จะเชื่อมไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้สะดวก สำหรับการจับจ่ายใช้สอย จะเห็นว่าที่ดินแปลงนี้สามารถที่จะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้สะดวก ทั้งพอมเมนาด้า บิ๊กซีดอนจัน แมคโคร บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า เซ็นทรัล จากปากซอยศรีบัวเงิน สิบสี่ เข้าไปที่ที่ดิน สองข้างทางจะเป็นบ้านอยู่อาศัย และอพาร์ตเมนต์ ที่ดินอยู่ห่างจากปากซอยศรีบัวเงิน สิบสี่ แค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร และจากปากซอยศรีบัวเงิน สิบสี่ ถ้าเลี้ยวไปทางซ้าย จะออกไปสู่วงแหวนรอบที่สอง และเชื่อมต่อไปที่วงแหวนรอบที่สามได้ และจากปากซอย ถ้าเลี้ยวไปทางขวามือ จะออกสู่วงแหวนรอบที่สอง และรอบที่สามได้เช่นกัน รวมทั้งในซอยศรีบัวเงิน ยังมีซอยอื่นๆ ที่เป็นทางลัดออกไปสู่ถนนวงแหวนรอบที่สองได้อีกเช่นกันด้วย ด้วยขนาดที่ดินที่เหมาะที่จะนำไปพัฒนาต่อ ไม่ว่าจะเป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว ร้านอาหาร หรือจัดสรรที่ดินขายเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยต่อไป ด้วยราคาขายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวา น่าลงทุนไปพัฒนาต่อมากค่ะสำหรับที่แปลงนี้ ฝากกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อดูที่ดินแปลงสวยๆของจังหวัด Chiangmai จังหวัดอื่นๆ รวมทั้งกรุงเทพด้วย ราคาทุกแปลงเป็นราคาที่เจ้าของต้องการขาย สามารถต่อรองกับเจ้าของได้ค่ะถ้าสนใจ และถ้าต้องการฝากขายที่ดิน ติดต่อได้นะคะ เราจะเป็นสื่อกลางให้ ขายในราคาที่คุณอยากขาย ต่อรองได้ในราคาที่คุณต้องการ เพราะถ้าคุณอยากขาย เราก็อยากให้คุณขายได้